รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพุทธธรรมนำปัญญาพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะรายการพุทธธรรมนำปัญญาเป็นรายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องดีงามทางพระพุทธศาสนาเพื่อก่อให้เกิดปัญญาและก็สามารถนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้คุณผู้ชมคะในสังคมไทยของเรานะคะเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูนะคะและความกตัญญูก็เป็นสิ่งที่เราถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอย่างคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นค่านิยมที่ดีงามของสังคมไทยเรานะคะในส่วนของคุณพ่อคุณแม่เองนะคะก็มีความคาดหวังนะคะว่าอยากจะเห็นลูกเติบโตมีหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงแล้วก็กลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ยามแก่เฒ่าแต่ความคาดหวังตรงนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นอย่างเช่นที่พวกเราต้องการเสมอไปเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมปัจจุบันนี้เขาก็หันมาถามเหมือนกันนะคะว่าทำไมต้องมีความกตัญญูจำเป็นไหมนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงดูมาและเท่านั้นยังไม่พอนะคะความกตัญญูจะทำให้ชีวิตของคนเราได้ดีเจริญรุ่งเรืองจริงหรือไม่นะคะเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้นะคะเราจะมาไขความกระจ่างค่ะโดยได้รับเมตตาอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณนะคะท่านพระสุธีวชิรปฏิภาณผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์วีรพลเมตตาเราค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุอนุโมทนา
เจ้าค่ะพระอาจารย์คะในเรื่องของความกตัญญูกับสังคมไทยเรานะคะถ้าคนรุ่นเก่าเนี่ยบอกแน่นอนนะคะต้องมีความกตัญญูแต่คนรุ่นใหม่เขาก็จะมีคำถามว่า ความกตัญญูความกตัญญูคืออะไรอ่ะแน่ๆคืออะไรเจ้าคะพระอาจารย์เราจะตอบอย่างไรดีคะสำหรับคนที่คลางแคลงใจหรือสงสัยในเรื่องนี้ค่ะ
ความกตัญญูนี่มี คุณค่า ในการดำเนินชีวิต ความหมายของความกตัญญูเนี่ย รู้พระคุณ ว่าบุคคลนั้นท่านมีพระคุณต่อเรา มากน้อยหรือ ในส่วนของการเลี้ยงดูดำเนินชีวิต ในส่วนของความกตัญญูเนี่ยเขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อกตะเวที กตัญญูนี่คือรู้พระคุณ แต่กตะเวทีคือตอบแทนพระคุณ ถ้าทั้งสองอย่างเนี่ยเขามา พบเจอกันเมื่อไหร่ ความกตัญญูก็จะทำหน้าที่ความกตะเวทีก็จะส่งเสริมชีวิต
เจ้าค่ะ
กตัญญูคือรู้ว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มี อุปการะเคยสนับสนุนส่งเสริม ให้โอกาสให้การศึกษาให้วิชาให้ปัญญา ความกตัญญูนี้บ่งชี้ถึงพื้นฐานความเป็นคนดี ดังที่วลีโบราณท่านกล่าวว่าดูคนดีดูที่เลี้ยงดูพ่อแม่ คนที่แย่บางครั้งพ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงดู ถ้าเราจะดำเนินชีวิตด้วยความเป็นมงคล
เจ้าค่ะ
ความกตัญญูก็เป็นหนึ่งในมงคล38ประการ
อืมค่ะ
บทที่ว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคารมุตตมัง บุคคลใดปรารถนาความเจริญของชีวิตความเป็นมงคลอันสูงสุด ความกตัญญูก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่จะสามารถนำมาส่งเสริมสนับสนุนชีวิตให้มีความเจริญได้
เจ้าค่ะสาธุพระอาจารย์คะแสดงว่าความกตัญญูนี่คือหน้าที่ใช่ไหมครับไม่ใช่แค่เพียงสิ่งที่ควรปฏิบัติใช่ไหมครับพระอาจารย์
ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่
ค่ะ
ความกตัญญูก็อยู่กับเราเนี่ย ส่วนเราจะทำมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับกตะเวที
เจ้าค่ะ
ทุกคนมีความกตัญญูหมดนะ เด็กก็มีความกตัญญูผู้ใหญ่ก็มีความกตัญญู ลูกจ้างลูกน้องคนทำงานหรือเพื่อนร่วมงานหรือทุกคนก็มีความกตัญญู
พระอาจารย์คะนั่นหมายความว่าความกตัญญูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกภายในเป็นนามธรรมใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
ความกตัญญูนี่คือเกิดขึ้นกับทุกคนแหละ กับเด็กเยาวชนก็เกิดคนวัยกลางคนก็มีคนสูงวัยก็มีเพราะเราทุกคนเนี่ยรู้ว่าบุคคลนั้นมีพระคุณต่อเรา บุคคลนั้นมีอุปการะคุณต่อเราบุคคลนี้เคยให้ความรู้ให้วิชาให้ความสามารถให้โอกาสแก่เรา
เจ้าค่ะ
ก็นับว่า เรามีความกตัญญูคือรู้พระคุณ แต่ความกตัญญูจะส่งผลหรือว่าจะฉายแสงให้ชีวิตเรา งดงามขึ้นเนี่ยต้องมีกตะเวที
เจ้าค่ะอ๋อ
กตัญญูสำคัญแต่กตะเวทีสำคัญกว่า
เจ้าค่ะพระอาจารย์คะอย่างในปัจจุบันนี้นะฮะเราเห็นว่าบางคนเติบโตมาโดยที่ไม่ได้อยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่นะฮะตั้งแต่เกิดมาก็ถูกทิ้งบ้างหรืออยู่กับญาติพี่น้องบ้างแล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะต้องกตัญญูเหรอเพราะว่าท่านไม่ได้เลี้ยงดูเรามานะ ความกตัญญูนี้ต้องแสดงกับใคร บ้างแสดงอย่างไรเจ้าคะพระอาจารย์
คือถึงแม้ท่านไม่ได้เลี้ยงดูแต่ท่านก็ให้ชีวิต ส่วนผสมในชีวิตร่างกายของเราก็มีพ่อมีแม่นี่แหละ อยู่ในส่วนผสมของชีวิต ถึงแม้ท่านจะไม่ได้ ให้โอกาสเราจนถึงที่สุด แต่ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นจุดตั้งต้นน่ะ ที่ทำให้เราได้มีชีวิตมีโอกาสมีลมหายใจ เราก็สามารถที่จะกตัญญูต่อท่านได้
ค่ะ
พระอาจารย์เคยสนทนากับ เด็กเยาวชนหลายๆคนนะ ก็ถามว่า พ่อแม่เขาไม่ได้เลี้ยงดูเราเนี่ยเรารู้สึกโกรธไหม
อ๋อแล้วก็ตอบว่ายังไงเจ้าค่ะ
เด็กคนหนึ่งก็ตอบว่าผมก็รู้สึกเสียใจที่พ่อกับแม่ไม่ได้เลี้ยงดูผม
เจ้าค่ะ
แต่มีน้องคนหนึ่งอ่ะที่มีข้อจำกัดชีวิต มากกว่าเด็กทั่วๆไปนะ เขาตอบด้วยสีหน้าแบบเรียบๆว่าผมไม่ได้โกรธเลย
อ๋อค่ะ
ผมต้องขอบคุณพ่อแม่ด้วยซ้ำไปที่อย่างน้อยที่สุดอ่ะ ท่านก็ให้ชีวิตผมมา ท่านก็ให้ผมได้มีโอกาสมีร่างกายครบอาการ32อ่ะ และก็สามารถดำเนินชีวิตได้ถึงแม้จะมีข้อจำกัดมีอุปสรรคบ้าง แต่ถ้าผมมีโอกาส ในการดำเนินชีวิตที่ประสบความสำเร็จหรือว่าสามารถพึ่งตนเองได้ ผมก็จะกลับไปดูแลท่าน
อ๋อสาธุนั่นหมายความว่าแม้ท่านจะไม่ได้เลี้ยงดูเราเราก็ต้องมีความกตัญญูนะคะพระอาจารย์แต่ว่าในความกตัญญูแล้วคนที่ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ คนที่เราจะสามารถแสดงความกตัญญูเนี่ยบางคนบอกครูปู่ย่าตายายบางคนก็บอกสถาบันการศึกษา แผ่นดินก็มี ต้นไม้ก็มีโอ้โหทำไมเรา มันต้องกตัญญูไปหมดซะทุกสิ่งทุกอย่างเลยหรือไม่ครับพระอาจารย์คะ
เรารู้คุณค่าของแต่ละสิ่งเนี่ยเรียกว่าเรามีความกตัญญูแล้ว นอกจากรู้คุณค่าของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์พี่ป้าน้าอาสิ่งแวดล้อม หรือการใช้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย แม้กระทั่งแก่ตัวเราเองเนี่ยเราก็กตัญญูต่อตัวเองได้นะ
เรากตัญญูกับตัวเองเหรอครับพระอาจารย์
เรารู้ดีว่าสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงเรารู้ว่าเราควรจะพักผ่อนอย่างไร แขนขาหูจมูกคอปากเนี่ยเราสามารถกตัญญูได้ รู้ว่าสังขารเราต้องใช้งานนะ เราต้องดูแลเขานะ ที่เราทำงานได้ที่เราสามารถหาทรัพย์สินเงินทองได้ที่เราสามารถบริหารครอบครัวได้เนี่ยก็เพราะเรามีร่างกายสังขารเนี่ย เรามีเสื้อผ้าหน้าผมก็จริงอ่ะแต่มันเป็นเครื่องภายนอก
ค่ะ
แต่สุดท้ายเรามีร่างกายของเราเนี่ยมีสังขารเนี่ยเราก็ควรจะดูแลเขาด้วยควรที่จะตอบแทนเขาด้วยโดยการพักผ่อนที่เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย
นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ช่วยเหลือเราใครที่ให้ประโยชน์เราใครที่ช่วยเราเนี่ย ล้วนแต่มีพระคุณหมดเลยเหรอครับอาจารย์
มีพระคุณหมดแต่ว่าจะเป็นพระคุณชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงก็แตกต่างกันไป บางคนอาจจะไม่ได้ให้อะไรเราเลยแต่ว่าให้อภัยเราเนี่ยเราก็ควรจะรู้พระคุณเขานะ
อืม ค่ะ
หรือเขาไม่เคยให้อะไรเราเลยแต่ว่าเคยแนะนำทางให้เราไม่หลงทางหรือว่าเราสามารถเลี้ยวเข้าซอยนี้ถึงเป้าหมายเราได้อย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เราก็ควรที่จะกตัญญูคือรู้คุณของเขา
พระอาจารย์คะแล้วหากมีความคิดว่าอ้าวเขาก็ทำตามหน้าที่เขารปภ.ก็มีหน้าที่ต้องอำนวยความสะดวกทางตำรวจก็มีหน้าที่ต้องจับคนร้ายหมอก็มีหน้าที่ต้องรักษาเขาก็ได้เงินเดือนเขาทำตามหน้าที่ เขาไม่ได้อินบางคนบอกเขาไม่ได้อินเขาไม่ได้รู้สึกอะไรมากนักว่า เพื่อเรา แล้ว เราต้อง กตัญญู มากขนาดนั้นเหรอคะ
มันมีสิ่งหนึ่งที่มัน
ทำนองนี้
ผสมผสานเชื่อมให้ความกตัญญูงดงามคือน้ำใจ น้ำใจเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้หรอกด้วยสายตาแต่เรารู้สึกได้ด้วยหัวใจว่าคนนี้เขามีเมตตาต่อเรานะคนนี้เขาแนะนำด้วยน้ำเสียงที่เป็นพี่เป็นน้องนะเป็นลุงเป็นป้านะ เหมือนพี่รปภ.ท่านหนึ่งอ่ะที่ให้กำลังใจน้องๆนักเรียนว่าพี่ไม่มีโอกาสเรียนหนังสือ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะขอให้ทุกคนมีความสำเร็จกับการเรียนนะนั่นน่ะเขาก็เป็นกำลังใจนะ เราเห็นสิ่งนี้เราก็ควรที่จะขอบคุณเขาด้วย เพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะในการสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะแล้วรูปแบบของการแสดงความกตัญญูตลอดจนกตเวทีที่เป็นเพื่อนกันนะพระอาจารย์ควรจะออกมาในรูปแบบอย่างไรได้บ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
ความกตัญญูความกตเวทีนี่ไม่มี แบบที่สำเร็จรูป
เจ้าค่ะ
สามารถทำได้ทุกเวลา
อือฮึ
ทำได้ทุกสถานที่
ค่ะ
ไม่มีดอกไม้บุปผามาลัยธูปเทียนของหอมเราก็สามารถใช้มือของเรานี่แหละใช้ใจของเรานี่แหละในการที่จะกตเวทีได้
อือฮึ เจ้าค่ะ
พระอาจารย์กำลังจะสื่อสารให้ญาติโยมเห็นว่าความกตัญญูนี่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ความกตเวทีไม่ต้องใช้ชื่อเสียงไม่ต้องใช้ตำแหน่งหน้าที่ก็ได้
อือฮึ ค่ะ
แต่เราก็ใช้ความดีใช้หัวใจใช้สิ่งที่เรามีเนี่ย
อือฮึ
ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำไม่ใช่พระอาจารย์มีเงิน10
ค่ะ
ล้านบาทแล้วพระอาจารย์จะกตเวทีต่อคนทั้งโลกไม่ใช่
ค่ะ
แต่เรามีเงิน 30,000 50,000 100,000 เราก็สามารถค่อยๆที่จะกตเวที
ค่ะ อือฮึ
เหมือนคนทำงาน มีข้อจำกัดในเรื่องฐานเงินเดือนอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อยากจะทำห้องน้ำให้แม่สักห้องหนึ่งให้พ่อสักห้องหนึ่งเพราะว่าเป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่มีเงินที่จะเป็นก้อนใหญ่ๆ
ค่ะ
เขาก็ค่อยๆทำเอาเปลี่ยนชักโครกก่อนเปลี่ยนพื้นก่อนเปลี่ยนสุขภัณฑ์บางอย่างที่จำเป็นก่อน
อา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงไปใช้เวลาไปเรื่อยๆเดี๋ยวความกตัญญูกตเวทีก็ผสมผสาน ห้องน้ำนั้นก็สำเร็จได้อย่างนี้เป็นต้น
อือฮึ เจ้าค่ะอย่างกรณีบางคนบอกอ้าวไม่มีเวลามาดูแลใกล้ชิดไม่มีโอกาสพาแม่ไปหาหมออะไรต่างๆทำงานอยู่ไกลหรือแม้แต่อยู่ต่างประเทศแต่ส่งเงินให้ทุกเดือนเป็นต้นกับบางคนบอกโอ้ก็ไม่ได้มีเงินให้แม่เหมือนกันก็เนี่ยซื้อข้าวให้แกได้แค่นี้แหละก็มานั่งเล่น ได้ทุกวันมาชวนคุยชวนหัวเราะชวนทะเลาะอะไรเงี้ย แล้วก็บางคนก็บอกว่าเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันไม่รวยแต่มันกตัญญูกว่าไอ้นั่นน่ะ ส่งแต่เงินมีแต่เงินแต่ไม่มีใจ มันก็ทำตามหน้าที่ลูกไปอ้าวพระอาจารย์ <laughs> ก็เลยแล้วเราอะไรคือความกตัญญูที่ถูกต้องเหมาะสมเจ้าค่ะพระอาจารย์
คือสิ่งที่เราจะสามารถที่จะ ชี้วัดได้ว่าใครกตัญญูกว่าใครนี่นะ
ค่ะ
เราก็จะรู้ทันทีว่าการที่เราสามารถทำหน้าที่ของเราเนี่ย ด้วยบริบทหน้าที่ที่มี
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าใครมีฐานะมากกว่ากันจะกตัญญูกว่ากันใครมี ทรัพย์สินเงินทองมากกว่ากันจะกตัญญูกว่ากันไม่ใช่แต่เราจะสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ตามหน้าที่ของเราที่เรามีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะทำ สิ่งที่เราไม่เดือดร้อนจนเกินไป ตอนสมัยเด็กๆอ่ะ พ่อแม่อุ้มเราไม่วางนะ แต่โตมาเนี่ยเราไม่ค่อยว่างนะ
วางกับว่างไม่ได้ใกล้กันเลยนะครับพระอาจารย์
เดี๋ยวงานนั้นเดี๋ยวงานนี้
อือฮึ
บางคนก็เลี้ยง ดูพ่อแม่ได้ บางคนก็ส่งเงินส่งทองไปให้ แต่ว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ภาระนะแต่เป็นพลังของชีวิต
อือฮึ
คนกตัญญูเนี่ย มีความสุข คนกตเวทีเนี่ย จะหมดความทุกข์
คนกตัญญูมีความสุขคนกตเวทีจะหมดความทุกข์พระอาจารย์ขยายความนิดหนึ่งนะคะเป็นอย่างไรเจ้าค่ะ
ก็ถ้าเรารู้คุณต่อใครเนี่ยเราไปทำอะไรก็มีคนส่งเสริมสนับสนุน
อือฮึ
เรากตเวทีเนี่ย ความทุกข์ที่มันหนักก็จะเบาบาง
ค่ะ
ก็จะจางหายสลายไป
อือฮึอือฮึ
วันไหนโยมปุ๊ก เหนื่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะ โยมปุ๊ก กลับไปบ้านทานข้าวกับแม่กับพ่อหรือพี่น้อง ได้คุยกันแบ่งปันความสุขความทุกข์กัน
ค่ะ
ไอ้เรื่องหนักๆเนี่ยมันก็เบาลงนะ
อือฮึ
พอมีคนคอยฟังมีคนคอยให้กำลังใจมีคนคอยแหย่เราบ้างหรือว่าคอยเสริมแรงเราบ้างอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มความสามารถคนทำงานเหนื่อยทุกคนแหละ คนบริหารจัดการงานเนี่ยก็มีความรับผิดชอบทุกคนแต่ว่าเมื่อมีช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยก็ต้องจัดนาทีทองให้ตนเองบ้าง
อือฮึ
ก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำสิ่งที่เราอยากจะทำหรือว่าท่านอยากจะประสงค์ทำอะไรก็ทำร่วมกันกับท่าน
ค่ะ อือฮึ
ท่านอยากจะไปไหว้พระก็พาไปไหว้พระ
เจ้าค่ะ
ท่านอยากจะไปเยี่ยมญาติก็พาไปเยี่ยมญาติ
อือฮึ
ความกตัญญูกตเวทีนี่ไม่ต้องจำเป็นทำอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารนะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องขึ้นป้ายประกาศรอบหมู่บ้านว่าฉันรักแม่ฉันฉันรักพ่อฉันนะ
โพสต์ได้ไหมครับพระอาจารย์แชร์
เอาโพสต์ได้โพสต์แชร์ได้เพราะว่าการโพสต์การแชร์มันไม่ต้องใช้ทุนเยอะไง
เออ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะส่งต่อได้
เจ้าค่ะ
และสิ่งที่ มีข้อสังเกตอีกประการหนึ่ง คนที่มีความกตัญญูกตเวทีเนี่ย พระก็อนุโมทนาเทวดาก็ชื่นชม เทวดาในที่นี้คือเทวธรรมคือหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปผลกรรมที่เราทำเนี่ย มันจะทำหน้าที่ด้วยความพอดี เราก็ไม่เขินอายเวลาไปเข้าสังคมเวลาไปทำงานร่วมกับใครอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปหลบๆซ่อนๆว่าอันนี้แม่ฉันไม่รวยนะพ่อฉันใส่เสื้อผ้ายี่ห้อไม่ดังนะหรือพี่น้องฉันต้นทุนชีวิตฉันไม่ดีนะ
เจ้าค่ะ
ความกตัญญูกตเวทีเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่ต้นทุนชีวิตนะ
ค่ะ
แต่อยู่ที่ต้นทุนความรู้
อืม
ว่าเราจะรู้พระคุณท่านมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เราจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร หรือบางครั้งเรามีโอกาส เราก็สามารถที่จะประกาศเกียรติให้ปรากฏได้แก่คุณพ่อคุณแม่ของเรา
เจ้าค่ะ
ถ้าลูกมีความสุจริตซื่อสัตย์เนี่ยพ่อแม่ก็มีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ถ้าลูกหลานโน้มเอียงไปทางทุจริตพ่อแม่ก็เศร้าใจไปด้วยนะก็จะเกิดความทุกข์ไง
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นภาษาพระท่านกล่าวว่าคำพ่อคำแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์ คำพ่อคำแม่นี่มีอิทธิฤทธิ์
ค่ะ
เพราะสามารถสร้างชีวิตลูกให้สุจริตได้อย่างนี้เป็นต้น
สาธุพระอาจารย์คะแล้วถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ ถูกต้องตามศีลธรรมสมมุติคุณแม่อาจจะชอบเล่นหวยคุณพ่ออาจจะดื่มเหล้าบ้างนะฮะเราบอกเราแสดงความกตัญญูได้ด้วยการขัดใจท่านได้ไหม <laughs> ไม่สนับสนุนให้ท่านทำผิดศีลหรือว่า ก็อย่าไปขัดใจท่านยอมให้ท่านผิดศีลบ้างก็ได้เพื่อให้ท่านรู้สึก ดีรู้สึกมีความสุขของท่านอันนี้ก็ใกล้ตัวมากเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์แบ่งตรงไหนหรือว่าควรมีแนวปฏิบัติอย่างไรเจ้าคะ
ลูกบางคนนี่ดุแม่นะ ถ้าแม่ไม่เลิกเล่นไพ่เนี่ยฉันจะไม่เหยียบบ้านเลยนะ
โอ้ค่ะ
แม่ก็สวนคืนเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเล่นที่บ้านนะ
<laughs> แม่เก่งมากเลยนะฮะท่านผู้ชมแม่มีไหวพริบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเล่นที่บ้านนะว่างั้นที่บ้านเราไม่เล่นก็แล้วกันว่างั้น แต่ถ้าเรา จะกตัญญูกตเวทีเนี่ย
<laughs>
เรา ไม่จำเป็นต้องกลับไปดูที่ต้นทุนชีวิตเรามาอย่างไร หรือเราเกิดในครอบครัวใดเรามีต้นทุนอย่างไรแต่เราสามารถสร้างต้นทุนใหม่ได้ด้วยความกตัญญูกตเวที
ค่ะ
ยิ่งถ้าพ่อแม่เราหลงผิดไปในอบายมุขเนี่ย
ค่ะ
พระพุทธเจ้าส่งเสริมเลยว่าการที่พาพ่อแม่ให้มีศรัทธาให้รักษาศีลเนี่ยให้เจริญภาวนานี่เป็นความกตัญญูที่ยั่งยืนนะ เป็นกตเวทีที่งดงามมาก
เจ้าค่ะ
เช่นพ่อแม่เคยทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมเนี่ย แล้วลูกแล้วหลานเนี่ยสามารถที่จะนำพาพ่อแม่ให้เข้าวัดได้ทำบุญได้หรือแบ่งปันเกื้อกูลได้
อืม เจ้าค่ะ
หรือลดสิ่งที่เคยทำเป็นอาจินในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ นั่นแหละเป็นความกตเวทีที่งดงาม
ท้าทายนะฮะอืม
แล้วจะสามารถทำให้พ่อกับแม่เนี่ย มีความสุขในบ้านปลายชีวิต
เจ้าค่ะ
ยามต้นของชีวิตในชั้นมัชฌิมวัยวัยกลางคนน่ะ พ่อแม่ก็อาจจะมีข้อจำกัดมีวิถีชีวิตมีอาชีพที่เขาสามารถเลี้ยงดูลูกหลานได้ระดับหนึ่ง แต่เมื่อลูกหลานหรือ
เจ้าค่ะ
ทายาทที่สามารถประสบความสำเร็จได้แล้ว ก็นำพาท่านน่ะ ให้เลิกในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอบายมุขแล้วหันมาทำสิ่งที่ดีที่งามอย่างนี้เป็นต้น
เจ้าค่ะสาธุนะคะพระอาจารย์คะในเรื่องของความกตัญญูนะคะอย่างเด็กยุคนี้นะคะถ้าเราจะปลูกฝังความกตัญญูให้เหมาะ กับสถานการณ์ควรจะมีการปลูกฝังความกตัญญูยังไงเจ้าคะ
ความกตัญญูที่สำคัญคือถ้าเรา จะให้กำลังใจน้องๆเยาวชนเนี่ย สิ่งหนึ่งคือให้รู้คุณค่าของชีวิต
รู้คุณค่าของชีวิตอ๋อเจ้าค่ะ
ถ้าเขารู้คุณค่าของชีวิตแล้วเนี่ยเขาจะไม่คิดประมาท เขาจะฉลาดในการใช้ชีวิต
เจ้าค่ะ
คือถึงแม้เราไม่เป็นห่วงพ่อห่วงแม่เราไม่ได้ รักท่านสุดหัวใจอ่ะ แต่ก็ขอให้รักตัวเองให้มาก
ค่ะ
ขอให้ดูแลตัวเองให้ได้ และสิ่งหนึ่งก็สามารถพึ่งตนเองได้ มนุษย์ทุกคนน่ะ มีมหัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
เมื่อเขาพึ่งตนเองได้แล้วเนี่ยเขาจะเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ ถ้าเรานำพาน้องๆเยาวชนให้เขาสามารถพึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
ให้เขาขวนขวายมีคุณวุฒิมีคุณภาพมีคุณธรรมในจิตใจเขาได้เนี่ยจะเป็นคุณค่าชีวิต คุณวุฒิต้องมีนะ
เจ้าค่ะ
คุณภาพก็ต้องเด่นคุณธรรมก็ต้องชัดเจนนะ เป็นคนเรียนเก่งเป็นคนมีทักษะดีแต่ว่าเป็นคนทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่เจริญ แต่ถ้าเรามีคุณวุฒิดีมีคุณภาพเด่นมีคุณธรรมชัด คุณธรรมนี่พื้นฐานคือความกตัญญูกตเวที บริษัทองค์กรห้างร้านต่างๆเนี่ย คุณสมบัติหนึ่งคือความกตัญญูกตเวที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเยาวชน มีการรู้ถึงคุณค่าชีวิตแล้วเนี่ยความกตัญญูก็จะผลิบานทำหน้าที่ไปตามวัย ด้วยวัยของหนุ่มสาวเยาวชนเนี่ย เขาก็มีความสนุกสนาน มีความ คิดตามวัยของเขา
เจ้าค่ะ
แต่เมื่อวันหนึ่งต้องเป็นพ่อคน วันหนึ่งต้องเป็นแม่คน วันหนึ่งต้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นป้าเป็นน้าเป็นอา เขาก็จะสามารถที่จะมีเมตตา ต่อคนที่เขารักได้มากยิ่งขึ้น เขาก็จะสามารถมีท่าทีต่อความกตัญญูได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่เยาวชนเนี่ยเขามีความคิดที่ อาจจะแตกต่างจากอีกวัยหนึ่งเช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นต้น
ค่ะ
แต่เขาก็สามารถที่จะกตัญญูได้
อือฮึ
เช่นเทอมนี้ได้เกรด3เทอมหน้าก็ขอให้กตัญญูต่อเกรดตัวเองคือ3เหมือนเดิมหรือ4ให้ดีขึ้น
สาธุ
ไม่ใช่ว่าเทอมหน้า2หรือ1หรือว่าเทอมนี้เกรด B บวกเทอมหน้าก็ขอให้เป็น A หรือว่า B บวกเหมือนเดิม
อือฮึ
อย่าให้เป็น C เป็น D อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นความกตัญญูนะ
ค่ะอืม
เพราะว่าหน้าที่บริบทของเขาณวัยตอนนี้ก็คือการศึกษาเล่าเรียน
ค่ะ
การสร้างชีวิตการพัฒนาชีวิตเป็นต้น
พระอาจารย์คะสำหรับเด็กและเยาวชนเราจะใช้คำว่าปลูกความกตัญญูนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะคะแต่ว่าบางครั้งหลงลืมบ้างห่างเหินจากความกตัญญูนะคะเห็นงานเห็นอะไรหลายๆอย่างที่สำคัญและจำเป็นเราจะปลุก ความกตัญญูขึ้นมาได้ไหมเจ้าคะ
ความกตัญญูนี้สามารถที่จะ ทำบ่อยๆได้ สามารถที่จะทำซ้ำๆได้ และก็สามารถที่จะทำได้ทุกวัยนะ
อือฮึ
ไม่ได้กำหนดว่าวัยเด็กต้องกตัญญูเป็นพ่อเป็นแม่แล้วไม่ต้องรู้คุณใครอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย คนทำงานมากๆเนี่ยยิ่งต้องหาเวลาในการที่จะกตเวที พระอาจารย์ไปบรรยายบริษัทหนึ่งนะ หลังจากการบรรยายแล้วประมาณสัก ช่วงท้ายๆของการบรรยาย
เจ้าค่ะ
มีผู้บริหารท่านหนึ่ง ขออนุญาตออกมาแชร์ว่าผมอยากจะส่งกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมงานกับน้องๆในบริษัทเนี่ย
ค่ะ
พระอาจารย์บอกอนุโมทนาได้เลยเพราะว่าการที่ฟังธรรมแล้วสามารถมาร่วมแชร์ธรรมะก็ได้นี่เป็นธรรมที่ผลิบานในใจของโยม
อือฮึ ค่ะ
ท่านผู้บริหารท่านนี้ก็ออกมาแล้วก็พูดคำหนึ่งว่าผมเนี่ย เสียใจมาก วันที่น้องสาวโทรมาว่าแม่นัดหมอไว้ตอนเย็นคลินิกนอกเวลา
อือฮึ
แล้วผมก็ปฏิเสธน้องไปว่าให้เรียกแกร็บเอารถเยอะแยะไปเดี๋ยวโอนเงินไปให้
โอ้ค่ะ
แต่ที่ผมมีความรู้สึกผิดแล้วผมลุกขึ้นมาเนี่ยผมกำลังจะมาถามพระอาจารย์ว่า ผมผิดมากไหมที่ ผมเนี่ยให้น้องเรียกแกร็บเนี่ยเพื่อพาแม่ไปหาหมอ แต่ที่ผมไม่ไปเนี่ยผมอ้างน้องว่าผมติดประชุมที่บริษัท แต่ความเป็นจริงเนี่ย
อือฮึ
ผมพาหมาที่บ้านน่ะ ไปหาหมอที่คลินิกนัดหมอไว้หมอคนนี้เขานัดยากมาก
เออ
พระอาจารย์ก็เลยให้กำลังใจว่าโยม สบายใจได้ตั้งแต่โยมลุกขึ้นมาแล้ว ที่โยมลุกขึ้นมาเนี่ยโยม รู้แล้วว่าสิ่งที่โยมทำเนี่ยมันไม่ควรละ เพราะว่าการที่ให้ แม่กับน้องไปตามลำพังด้วยเรามีเงินก็จ้างรถไปอ่ะ
ค่ะ
แล้วไม่รู้ว่าอันตรายจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าแม่เราจะสะดวกการนั่งการอะไรหรือเปล่าการขับรถหรือว่าแม่เราจะลุกขึ้นนั่งเดินลงยังไงอย่างเงี้ย แต่การที่คุณโยมลุกออกมาแชร์กำลังใจนี่ก็เป็นเรื่องดี เพราะโยมได้ล้างใจตนเองและโยมก็สามารถที่จะกลับไปดูแลแม่ได้เพราะวันนี้แม่ยังอยู่
ค่ะ
เรื่องจบตรงนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ พระอาจารย์นำมาสื่อสารเพราะกำลังจะบอกว่า บางครั้งบางทีเนี่ยเราบริหารใจเราพลาด เราเอาใจไปวางไว้กับสิ่งที่เรารักตามไว้อะแต่เราลืมคนที่รักเราไง
ค่ะ อือฮึ
เราลืมคนที่เคยเมตตา
ค่ะ
โบราณท่านจึงว่า ยามคิดถึงก็เยี่ยมหน้ามาให้เห็น พ่อแม่ไม่ได้หวังอะไรกับลูกมากนะ แต่คิดถึงก็ เมื่อไหร่มันจะมามันงานเยอะหรือมันอะไรหรือเปล่ามันทะเลาะเบาะแว้งอะไรมีใครกลั่นแกล้งหรือมีใครเอารัดเอาเปรียบอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
แต่ถ้ามาเห็นหน้ากันแล้วก็หายคิดถึงแหละ
อือฮึ
ยามคิดถึงก็เยี่ยมหน้ามาให้เห็นลูกลำเค็ญก็ปรากฏหน้ามาช่วยเหลือ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเอาเถอะ เมื่อเกิดเหตุเพศภัยอะไรกับคนเป็นลูกนะหรือแม้กระทั่งหลานนะ จะแสดงตนเป็น คนที่อยู่อันดับต้นๆน่ะในยามที่เกิดเหตุเพศภัย
ค่ะ
นี่ยามที่มีปัญหาก็ช่วยเหลือ
อือฮึ
ยามตกต่ำก็เหลือแต่หน้าพ่อแม่สองคนนะ
เจ้าค่ะ
โบราณจึงว่าคนที่รักคนที่เห็นคนที่โอ้โหคบหาสมาคมกันน่ะถึงคราวที่ชีวิตเราลำบากจริงๆเนี่ยก็จะเหลือผู้ชายผู้หญิงคู่นี้แหละ คือพ่อคือแม่
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราโตขึ้นมาเรามีฐานะเรามีการงานแล้วเราก็ยังสามารถที่จะกตเวทีได้
อือฮึ
ยิ่งต้องทำมากๆเพราะว่ามันเป็นการที่จะสื่อสารให้ลูกให้หลานเห็น ทำดีให้ดูทำถูกให้เห็นเนี่ย ก็ต้องเย็นให้เขาได้สัมผัสด้วย อย่างนี้เป็นต้น
เจ้าค่ะสาธุพระอาจารย์คะแสดงว่าในสังคมเราอะนะคะเราใช้คำว่าความดีเนี่ยความกตัญญูเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี เช่นนี้เนี่ยยึดเป็นหลักสำคัญไว้ตลอดเลยได้ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
เครื่องหมายของคนดีก็มีหลายลักษณะ แต่หนึ่งในความหมายของคนดีก็คือความกตัญญูกตเวที นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเนี่ยความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของความเป็นคนดี เราก็ไม่ต้องไปติดสัญลักษณ์อะไรหรอก เดินไปไหนหน้าเราก็เป็นยี่ห้ออยู่แล้ว การกระทำของเราก็เป็นยี่ห้ออยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งเราแบ่งปันเติมเต็มช่วยเหลือใครเนี่ย การที่เขาพูดในทางที่ดีนะเขาโมทนา ชีวิตดีชีวิตงดงาม คุณโยมที่มีข้อขัดข้องในการทำงานการดำเนินชีวิตเนี่ยลองใช้ธรรมะประการสำคัญคือกตัญญูกตเวทีเนี่ย ชีวิตจะ ดีขึ้นอุปสรรคปัญหาก็จะเบาบาง เรียกว่ามีทางออกชีวิตได้มากขึ้นและสามารถที่จะบริหารอุปสรรคปัญหาได้ดีขึ้น
เจ้าค่ะสาธุวันนี้นะคะท่านผู้ชมทุกท่านเราได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณนะคะท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิรปฏิภาณให้หลักคิดกับเรานะคะในเรื่องของความกตัญญูนับเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
สาธุ
อย่าลืมนะท่านผู้ชมครับความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะโดยรูปแบบของการแสดงความกตัญญูอย่างที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้บอกไว้เราก็ได้สำนึกนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกตัญญูคู่กับกตเวทีนะคะติดตามรายการพุทธธรรมนำปัญญาได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ